ก็ โอเค ในสุดไม่ถ่ายนะ โอเค ก็กลับสู่คนไปอยู่ช่องเตอร์เกียนะวันนี้ เรากลับมาเล่น part 2เขาว่ามีคนกดไลค์ครบหนึ่งคนแล้วนะ เราจะต้องมาเล่นเกมนี้อีกแล้วเหรอ แต่ว่าเกมนี้ผมไม่มีใครเล่นอีกแล้วอ่ะผมไม่มีใครเอารีวิวโหมด อันนี้เราแรกเล่นโหมดถ้วยรางวัลไปใช่ปะ นี่จะมารีวิวโหมดนี้เลย รถถัง ตอนแรกเป็นโหมดนั้น อันนี้เรามาเล่นโหมดรถถังกันมากดีกว่านะ มันจะเป็นโหมดที่เราจะต้อง มีทีมไหมเนี่ย ไม่มีไม่มี วิ โอ้ยมันเป็นเกมเลยได้ ให้ชนะไม่ได้อีกต้องเล็งความแม่นกะฟิสิกส์ คำนวณคณิตศาสตร์เหรอ มาไงเนี่ย แล้วคนห้าว วิมันแม่นจังวะ มันโป้ มันโป้ไอ้นี่ก็มาจังเลยเมื่อกี้เป็นเกมฮาร์ทเปียเดี๋ยวผมโชว์ไลฟ์ทูเปียรู้จักเปล่า โอเคตอนนี้แล้วก็พ่ายแพ้ให้กับไอ้เต่าเกย์เนี่ย มาเยอะมากแล้ว โหมดนี้ค่อนข้างจะจบเร็วเป็นพิเศษเนื่องจากต้องมานั่ง TP นะ เราจะให้เกมมันชนะไม่ได้แล้ว วิเวละ ผมกดไม่ติด ทำไมมันแพ้เยอะจังวะเนี่ย ใช่ไหม ไปละ เราก็ได้แพ้ไปนะเพื่อนเราแพ้วะเอาเถอะรอบนี้เรายังมีโหมดนี่อยู่ไม่ต้องกังวล โหมด2 2 2v2 หรือ 2x2 What the hell ขโมยธงฟุตบอลนรกมรณะ ปลาเค้กสนิทเหรอ โอเคเริ่มเกมแรกแล้วมาเป็นขโมยธงดีกว่าเราจะมาเป็นอ้อวีด้วยเวนแกมันว่าวว่ะจังวะ วิเวน วิโลบสิไม่โดนเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนวะ โอ้แม่บ้า วิ นี่ไง เราเจอความยุติธรรม ฉันจะเกิดความยุติธรรมออกแม่นด้วย วินี่มันไม่หัน เคลียร์ขมลพลาด รีบไปเลยสิ พี่เวน ไอ้ส้มมันดีๆ ขวาเราไปซ้ายไป เราไปขวาหมดเลยเหรอ ไม่ดีเราไปบน ไอ้เหลือง โอ้โห แล้วมันนับว่าเป็น นี่มันลือเร็วจังเลยวะ ลืมไปเป็นบอท ทีมเวิร์ก ทีมเวิร์ก ไอ้ส้มทีมเวิร์ก เวร เวร ไม่แล้วแหละ เริ่มแล้ว เริ่มคุณจะ มันต้องทีมเวิร์กมากเลย มัน จะไหวไหมเนี่ย ไม่ได้ จะโดนสอย คาร่ามะม่วง โอ้ย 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 ให้ทำอะไรวะ ให้ทำอะไรอ่ะ What? อะไรนะ เพื่อนให้ทำอะไรนะ ให้ทำอะไร เกมให้ทำอะไรก่อน เกมให้ทำอะไร เกมให้ทำอะไรวะ ไม่รู้ เกมให้ทำอะไร กูไม่รู้ กูออกเกมแม่งเลย เกมบั๊ก เฮ้ย ไม่เข้าใจเกมนี้จริงๆ เลย ได้เถอะ สนุกอยู่ แต่หัวร้อน เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ คลิปนี้มันนานโคตรๆ เลยนะเนี่ย มันเวลา 10 นาทีแล้วเนี่ย โอเค เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปบ่อยๆ เออ ใช่ แล้วนี่คือพาร์ทที่ 2 นะ บร บาย ไปแล้วจ้า เอ้ย ไม่ใช่ ไปแล้วครับ ไซโยนาระกันนะ